เอ็ดดี้ ฮาวอาจพักอเล็กซานเดอร์ อิซัคเกมพบขุนค้อนเสาร์นี้ เอ็ดดี้ ฮาวผู้จัดการทีมนิวคาสเซิล ยูไนเต็ดทีมอันดับ 3 ของตารางพรีเมียร์ลีกยืนยันว่าเกมที่สาลิกาดงจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมขุนค้อนเวสต์แฮม ยูไนเต็ดในเกมวันเสาร์นี้อาจไม่มีอเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าของทีม เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจากเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอิซัคโดนบอลยิงใส่ศีรษะอย่างแรงโดยเจมส์วอร์ดพราวกองกลางของทีมเซาท์แฮมป์ตันและตอนนี้เขาอาจต้องพักเนื่องจากได้รับการกระทบกระเทือน สำหรับอเล็กซานเดอร์ อิซัคทำไปแล้ว 3 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และลงสนามเพียง 5 นัดเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลและเพิ่งกลับมาลงสนามอีกครั้ง